แล้วไปดูแล้วเป็นไง
ก็ตอนนั้นดูก็เราก็ยังเด็กเงินลงทุนก็ไม่มีเราก็เราก็เนื่องจากเราชอบอ่านเราก็เลยอ่านมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่า
อืม เออ อืม
โอเคเราก็เห็นว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้ขึ้นเพราะข่าวนี้
อืม
อ่า
ลงเพราะข่าวนี้
อ่า
อืม
เอ๊ะเศรษฐกิจช่วงนั้นเป็นยังไง
โอ้
ช่วงเศรษฐกิจดีหุ้นก็ขึ้นเศรษฐกิจแย่หุ้นก็ลงก็รู้สึกว่าโอ้หุ้นบางตัวนี้คือบางทีขึ้นก็ขึ้น
อืม
สามสี่ เท่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หุ้น
เออ
พีอี
อืมอืม
สี่สิบ ห้าสิบเท่านี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
โอ้ เออเออ
นะครับ
โอ้รู้จักหุ้นเลยนะตอนนั้นมหนึ่งนี่รู้จักหุ้นอ๋อแล้วก็อ่านไปอยู่อย่างนั้น
ครับ ก็ถือว่ารู้จัก ครับครับ
ไม่ได้ลง
ก็อ่านมาครับครับมี
แล้วนอกจากอืม
มีลงครั้งแรกตอนตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย
โอ้
ครับ
ปีไหนปี
ปีหนึ่งเลยครับ
โอ้
ปีหนึ่งนี่นะ
ครับ
แล้วเอาเอาเอาซื้อไป
เริ่มลงทุนเลย
ครับ
ซื้อหุ้นอะไรท่านบอกได้ไหมเออ
อืมอ่าอ่า
ซื้อหุ้นอะไร
จำได้ไหม
อ่า
อืมจำได้สองตัว
เลย
อ่า
สองตัวแรกที่ซื้อพร้อมกันนะครับก็คือธนสยาม
เอออะไร โอ้
โอ้นี่หุ้น
ครับ
หุ้นเด็ดหุ้นเด็ด
ครับ
เด็ดเลยใช่ไหม
ตอนตอนตอนนี้ไม่รู้
สมัยนั้นเป็นหุ้นบลูชิพ
หุ้นตอนนี้เป็นหุ้นเด็ดชีพไปแล้ว
ครับ
เด็ดชีพ
อีกอีกตัวหนึ่งยังอยู่นะครับ
เหรอฮะโอ้ยังอยู่
อีกตัวหนึ่งยังอยู่คือชินวัตร
ชื่อ
ครับ
อ๋อ
ชิน
ครับ
โอ้ยังอยู่ยัง
โอ้
ครับ
อยู่
นี่นี่นี่เล็งการไกลเนี่ย
ครับ
เออกำไรไหมตัวเนี้ย
โอ้
ต้องกำไรนะ
ก็ปกติแล้วเล่นหุ้นครั้งแรกคนส่วนใหญ่มักจะกำไรถึงได้เล่นต่อ
เออ
โอ
เออ อ่ะแล้วตอนนั้นเอาเงินที่ไหนไปเล่น
้ อ่า
พอดีตอนนั้นก็เราพอสอบเข้ามหาลัยได้เริ่มเริ่มได้รายได้เป็นเดือน
เออ เออ
ครับบางทีตอนก็มีเงินก้อนจากคุณพ่อคุณแม่ให้สักหน่อยเป็นรางวัลเราก็เลย
อืมอืมอืม อืมอืม เออ
อ่า
คิดว่าเอ๊ะฝากแบงก์มันก็ก็ได้ เห็นเท่าที่เห็นก็คือมันมันเป็นดอกเบี้ยตายตัวเรารู้สึกว่าเออถ้าเราลองดูเราสนใจมาตั้งแต่มหนึ่ง
อืม อืมอืม เออเออเออ เออ
ลองดูที่ว่าจะเอามาทำให้งอกเงยกว่าการฝากแบงก์
อืมอืม
อ่า
ได้ไหมนะครับ
อ่า
เออตั้งแต่มหนึ่งนะจากมหนึ่งไปถึงมหาลัยก็หลายปีนะ
ครับ ครับ
แล้วช่วงนี้เราเรามีการศึกษาเรื่องหุ้นไหมหรือยังไงไหม
ครับ
หรือว่าตามมาเรื่อยๆอ่ะ
คือช่วงนั้น ช่วงนั้นเราก็ตามข่าวตามปัจจัยตอนนั้นนอกจากเราว่าไม่มีเว็บไซต์
อืมอืมอืม อืมอืม
เราก็ตามได้แต่ข่าวที่
ครับ
อ๋อ
ลงในหนังสือพิมพ์เห็นบท
อ่า
อืมอืมอืม
สัมภาษณ์เห็นข่าว
อืม
อืมอืม
บริษัท
อืม
แล้วได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับหุ้นไหมหรือยังไม่มีอ่ะ
นะครับ ช่วงนั้นอ่ามีบ้างครับมีออกมาบ้างของอาจารย์วีระธีรพัฒน์
อ๋อ อ๋อเป็น
ครับเป็นเล่ม
อ๋อ
หุ้นนะ
แรกๆเกี่ยวกับหุ้นเลย
อ๋ออ๋อ
อ่าแต่ผมว่าเราไม่ไม่สัมภาษณ์ต่อแล้วนะฮะเพราะ
ครับ
อาจจะมา
ว่าส่วนใหญ่เวลาคนมาสัมภาษณ์เนี่ยอ่านหนังสือหุ้นเนี่ยเขาต้องบอกตีแตก
เออ
อันนี้ไม่พูดอย่างนี้เราไม่สัมภาษณ์ต่อแล้ว
ดีใจยังไม่ออกเลยตอนนั้น
ครับ ยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับครับ
อ๋ออยากเลยครับอ๋ออยาก
อ่าอ่าโอเคเริ่มได้ปีหนึ่ง
ครับ
เออ
ครับ
แล้วก็ลงทุนมาเรื่อยเลย
อ่าไม่ครับก็ตอนนั้นเราเองก็ต้องเรียกว่าปีหนึ่งตอนนั้นปี
อืม
อยู่ช่วงประมาณสองห้าสามแปด
อ่า
ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันเริ่ม
อืม เริ่มแย่ละ
เริ่มที่ชะลอตัว
ครับ
อืม
ดังนั้นตอนนั้นเราเองก็ถือว่าเป็นมือใหม่
อืม
อ่า
เราก็อาจจะดูแค่บางส่วนดูพี
อืม
อี ratio
อืม
อืม
ดูพื้นฐานทั่วไปซึ่งท้ายสุดแล้วมันก็จะเจอกับดักบางอย่างที่ว่าอ่ะเราซื้อซื้อหุ้นตัวนี้คิดว่า
อืม อืม
พี อี ต่ำคิดว่าดี
อืม
ครับ
สุดท้ายพอเจอเศรษฐกิจที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่แย่ลงไอ้ที่เคยกำไร
อืม อืม
อยู่ดีๆก็กลายเป็นขาดทุน
อืมไอ้ตอน
อ่า
ใช่ไหมฮะ
นั้นใช้รู้จักพี
ครับ
อี ต่ำ พี อี สูงแล้วเหรอฮะ
พอพอพอรู้จักเพราะว่าในหนังสือพิมพ์สมัยนั้นเขาก็มีตารางค่า
พอรู้จัก เออ
พี อี ratio
แต่เราเรารู้จัก value investment ไหมหรือว่าแบบเทคนิคการลงทุนตอนนั้นเราใช้อะไร
ครับ ก็ตอนนั้น ก็คือตลาดณสมัยนั้นแค่ดูว่า พี อี ต่ำซื้อหุ้นตอนนั้นก็ก็ถือว่าหรูแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าแนวทางอะไรที่เป็น
อ๋อ
value investment ตอนนั้นแทบไม่มีใครพูดถึง
อืมอืม อ่า
อ่า
ถือหรือว่าไม่มีการพูดถึงเลย
ไม่มีอ่า
อืม
ครับ
ก็ก็เล่นไป
ครับ
แล้วไปหยุดตอนไหน
หยุดอยู่ประมาณปีสองครับ เพราะตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าพอร์ตที่ลงทุนไปก็ก็เรียกได้ว่าขาดทุนพอสมควรก็
อ๋อ ขาดทุนอ๋อ
อ๋อ
หยุดไป
เลยก็ถือว่ายอมขายไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นเราเองเราเรียนเราก็ถือว่า
อ๋อ โอ้
ค่อนข้างหนักฉะนั้นเราก็คิดว่า
อืม
เอ๊ะ อะไรสำคัญมากสำคัญน้อยคิดว่าเวลาในชีวิตเรามีอีกเยอะฉะนั้น
อืม
อ่า
เราควรจะเอาเวลาไป
แปลแปลแปลว่าล้างหมดเลยเหรอครับล้างเลิกเลยขายหมด
ครับ ก็ หมดเลยครับ
อ่าแต่ยังเหลือชินไง
อ๋อ อ่า
อ๋อชิ้นนี้ก็คือหมายถึงว่า ตอนนั้นเราซื้อเราก็กำไรเราก็ขาย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ๋อหมายก็ว่าหุ้นยังอยู่
ครับ
หุ้นยังจดทะเบียนอยู่
ตอนนั้น ใช่หุ้นมันยังอยู่ครับ
อืมเออแต่ว่าตอนนั้นล้างพอร์ตไปแล้ว
ครับ
จนกระทั่งเรียนจบแล้วก็ ไปต่อปริญญาโท
ครับ
ทางด้านเศรษฐศาสตร์เออทำไม
ใช่ครับ
มันมันทำไมไปจากวิศวะส่วนใหญ่ก็ไป
อืม
เอ็มบีเอ
ครับ
อ่าอ่า
นะ
ตอนนั้นเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนปีสามห้าสามหกเนี่ย เราตามข่าวเศรษฐกิจเห็นข่าวทุกอย่างมันดูดีหมดเลย
อืม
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 ดีจนรู้สึกว่า เอ๊ะ เมืองไทยมันมันดีขนาดที่ว่า จี ดี พี โตปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แต่พอมาปี สองห้าสามแปด สามเก้า
อ่า
ทุกอย่างมันมันกลับตาลปัตรคนละเรื่อง
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นเคยขึ้นไป พันเจ็ดร้อย
อืม
อ่า
แล้วก็ลงมาได้ถึง สองร้อย จุด
อ่า
อืมอืม
เหตุผลเดียวคือเรื่องเศรษฐกิจเรามีปัญหา
อืมอืม
อ่า
ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้ว ชีวิตนี้เนี่ยเราควรจะรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ไว้
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ
อ่า อ่า
ทำงานบริษัทเอกชนหรือ
อืม
อ่า
แม้กระทั่งเป็นนักลงทุน
อืม
ครับ
คือการที่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยมัน ถ้าเรารู้แล้วเราได้ใช้ตลอดชีวิต
อื
นะครับ
ม
ในขณะที่เราเรียนแค่ปีสองปี
ครับ
อืมเศรษฐศาสตร์นี่เราต้องเรียนต้องลาออกจาก
ครับ ครับ
จากอะไรไปเรียนเลย
อ่าตอนนั้นเราเราเต็มเวลาเพราะว่าเราเรียนปริญญาตรีเสร็จแล้วก็ต่อโทเลย
เรียนเต็มเวลา อ๋อ
เพราะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อ๋อต่อโทเลย อ๋อ
อ่า
ก็เลยคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีที่สุดที่เราควรจะเรียน
ที่จะหาความรู้
อืม
ครับ
ครับอืม
ครับ
ทีนี้เป็น value investor
อืม
มันมันเป็นยังไงมันเริ่มต้นไหนใหม่เออ
ครับ ก็คิดว่าจุดเปลี่ยนอันที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ อ่า ตอนนั้นได้อ่านหนังสือตีแตกของอาจารย์
อ่าเห็นไหม
อ่าครับครับ
มาถ้าเขาไม่พูดนะเขา
เห็นไหมเห็นไหม
จริงๆครับ
ก็กลัวว่าเราจะไปสัมภาษณ์เขาต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้
เออ
จริง ๆ เลยครับ
เออ
อ๋อจริงๆนะ
จริงๆเลยครับครับครับ
เออจริงๆเออ
พูดพูดจริงๆนะไม่ต้องไปเกรงใจใครไม่ต้องไปคุยอิทธิพลใครนะมันดีจริงหรือเปล่า
เขาพูดจริงเขาพูดจริงอยู่แล้ว
คือผมคิดว่ามันเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมได้นะครับ
เออ
โอ
เห็นไหม
ครับ ค้รับ
อันนี้ขอขอขอซักอีกนิดหนึ่ง
ครับ
อ่ะ
ตรงไหนบ้างฮะที่ได้ได้อะไรได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้อ่า
ครับ
เออ
คือของเดิมเราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราเราซื้อหุ้น เราจะดูที่ตัวเลขมากเกินไปดู
อืมอืม
อ่า
พี อี ดู price ต่อ
อ่า
book value
ครับอืม
อืมอืม
อะไรหลายอย่างหรือ
อืม
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ลงไปสัมผัสว่าธุรกิจเขา
อืม
เป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไง
อ่า
อนาคตเป็นยังไง
อืม
อ่า
แล้วก็ อาจารย์ก็ให้แนวคิดว่า
อืม
คือธุรกิจมันต้องมีต้องมีความแข็งแกร่ง หมายถึงว่าลูกค้าต้องนิยมในตัวสินค้า
อืม
อืมอืมอืม
บริการแล้วก็มีแนวโน้มที่ต้องซื้อซ้ำ
อืมอืม
อ่า
นะครับฉะนั้นเราก็ได้ไอเดียว่าโอเค คือเราควรจะไม่ได้ดูแค่ตัว
อืม
ตัวตัวเลขการเงินอย่างเดียวคุณจะต้องดูปัจจัยเชิงคุณภาพด้วย
ครับ อ๋อนี่คือประโยชน์สำคัญสำคัญที่ได้อ่า
ครับ ครับ
อืม
ครับใช่ครับครับ
ครับอ่าอ่า ยังยังใช้ได้ไหมฮะตอนนี้
ครับ
concept อย่างนี้นี่
ผมคิดว่ามันมันน่าจะใช้ไปได้ตลอด
ตลอดเลยฮะ
นะครับ
ที่ถามไม่ใช่อะไรผมจะได้ไปซื้อมาอ่านบ้าง
อ่ายังไม่อ่านอีกเขาเขาอ่านแล้วเขาพูดไปอย่างนั้นเองอ่าเนี่ยเราแจกให้ไปเล่มหนึ่งละ
อาจารย์ยังไม่มีเหรอครับอ๋อ ครับ ครับ แต่ยังไงคือตีแตกก็เป็นจุดจุดจุด
อ่า
อืม
เริ่มแต่ว่าก็ยังไงคือถ้าจะสนใจแนว
อืมอืม
วี ไอมันมีหนังสืออีกเยอะมาก
อืม เยอะ
อ่าอ่า
นะครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืมอืม
ทั้งหนังสือของอาจารย์นี้ไปเล่มอื่น
อืมอืม
ก็ยังมี
อ่าโอ
โอ้เยอะเยอะเย้อะอืมอืมอืม
หลายเล่ม นะครับครับ
อะไรอย่าไปโฆษณาให้เขามาก
อืม
คือกลับมาเริ่มลงทุน
ครับ
เออ
ใหม่อ่า
แล้วเป็นไงตอนหลังรอบหลังเนี่ยเรา
ครับ
เป็นอาชีพเลยนะตอนเนี้ยใช่ไหมต้องถือว่าเป็นอาชีพอ่ะ
ครับครับ ครับ
อืมเป็นยังไงผลผลการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยวิธีการใหม่ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงได้ผลดีไหม
ผมคิดว่าอย่างน้อยคือถือว่าดีกว่าผลตอบแทนของตลาดใน
อืมอืม
ในระดับที่ที่น่าพอใจ
อืม อืม
อืม
นะครับครับ
อืม
แต่ก็ก็สามารถที่ว่า
ครับ
คือคือไม่ต้องทำงานที่มีรายได้อื่นแล้วตอนนี้
อ่าตรงนี้ก็ เรียกได้อย่างว่าอย่างนั้นเหมือนกันก็คืออย่างน้อยงานที่เราทำอยู่ก็พอมีรายได้
อ่า อ๋อมีรายได้อยู่อืม
นะครับเพียงแต่ว่าการที่เราลงทุนตรงนี้มีรายได้ส่วนหนึ่งจากเงินปันผลเนี่ยมันทำให้เราสามารถเลือกงานในสิ่งที่เราเรารักเรา
อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม
อ่า
อยากจะทำได้
อืมอืม
ครับ
นั่นหมายถึงว่าการที่เรามีอิสระทางการเงินเนี่ยไม่หมายว่าเราเราไม่ต้องทำงาน
อืม อืมอืม
อืม
แต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะทำงานในสิ่งที่เรารักได้
อืมอืม
อ่า
นะครับแล้วก็ทำได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะเราทำอะไรไปแล้วจะจะตกงานไหมจะโดนไล่ออกไหมอย่างนี้นะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อ่า
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่าจะต้องขี้เกียจนะครับแต่ว่าอันนี้เราสามารถที่จะทำงานของเราได้เต็มที่
เออ
อืม
ไอ้พอถึงจุดนี้เลยเลยอยากจะถามเหมือนกันว่า
ครับ
แล้วตกตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีเวลาเยอะแยะ
อ่า
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าชีวิตประจำวันเนี่ยเออตื่นเช้ามาทำอะไร
ครับ
อืม
ลองไล่มาได้ไหมฮะเออ
อืม ได้ครับได้ครับ
คร่าวๆ pattern
ครับ
อ่า
ก็ ตื่นเช้ามา
เป็นคนตื่นเช้าไหม
ที่จริงเป็นคนตื่นเช้าไม่ค่อยมากนะครับ
เออเหรอ
อันนี้ก็เป็นนิสัยหนึ่งที่ต้องต้องปรับปรุงเหมือนกัน
เออ
อ่า
อ่า
นะครับ
อืม
อ่า
ก็ตื่นเช้ามาเราก็ต้องนั่ง
อืม
อ่านข่าวสารที่เกี่ยวข้องนิดนึงว่าว่าที่ผ่านมา
อืม
มีข่าวอะไรที่เราควรจะรู้บ้างแต่อันนี้เราก็อ่านเฉพาะหัวข่าว
อืม
หนังสือพิมพ์ไหมป่ะ
ก็เป็นหนังสือพิมพ์ครับ
อ่านหนังสือพิมพ์
อ๋อ
ครับครับ
อ่า
หลายฉบับไหม
ตอนนี้น่าเฉลี่ยต่อวันอ่านอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ฉบับ
โอ้โหสี่ถึงห้าฉบับ
นะครับ ครับ
โอ้โหที่บ้านก็
อืม
ครับ
ต้องรับ
ใช่อ่าอ่า
สี่ห้าฉบับ
ครับครับ
โอ้โห
หรือยืนอ่านตามแผง สี่ห้าฉบับยืนอ่านตามแผง
ไม่แล้ว
ก็รับเป็นสมาชิกครับ
อ่า รับสมาชิกเลยต้องทุ่มเท
นั่นแหละสิ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับอาจารย์นิเวศหลาย
ครับ
อืม
คนเนี่ยพูดว่าอยากเป็นนักลงทุนอย่างอาจารย์นิเวศ
เออ
ครับ
แล้วไม่ต้องทำงานอยู่สบายๆ
เออ
ครับ
ความจริงก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็ต้องหาความรู้ต้องอะไรตลอดเวลา
โอ้โหเรื่องอ่านสี่ห้าฉบับอื
นั่นน่ะสิฮะอ่าเพราะ
ม
ครับ
นั่นก็แปลว่าไม่ใช่ว่าเอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ไม่เสียตังค์
ไม่สบายไม่สบายนี่เขาเป็นมืออาชีพ
ครับ
อ่าอ่า
อ่า
ครับ
อ่าครับ
อ่ะ อ่านหนังสือพิมพ์
อืม
ครับ
อะไรไงเปิดจอดูหุ้น
อืม
ก็ราคาหุ้นเราไม่ได้ดูตลอดเวลาเราก็แค่ดูว่า
อืม นี่นี่เดี๋ยวที่ทำนี่ทำที่บ้านใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่บ้านไม่มีออฟฟิศ
ที่บ้านครับที่บ้าน อ่าออฟฟิศก็คือเข้าโรงเรียน
อ๋อ
ครับบางวันเราประชุมเช้าเราก็เข้าเช้า
อ๋อ อ่า
บางวันประชุมบ่ายก็เข้าบ่าย
อ๋อ อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าที่โรงเรียนนี่เราไม่ได้ไม่ต้องไปทำประจำใช่ไหมจะมีประชุมก็ไปอะไรอย่างนั้น
ครับ ครับเพราะตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
ครับครับ
อืม
อ่ะทีนี้อ่านหนังสือพิมพ์
ครับ
แล้วทำอะไรอีก
หลักๆครับ
เป็นวัน อะไรอย่างเงี้ย
ก็โดยส่วนใหญ่ทั้งคือเราก็ทำงานทุกวันบางทีเราก็ต้องอ่าคุยงาน
อืม
ตอบอีเมลงานอะไร
อืมอืม
งานของใคร
ก็ทำควบคู่กัน
อืม
งานที่โรงเรียน
งานงานที่โรงเรียนนะแต่ว่านอกจากงานที่โรงเรียนแล้วเนี่ยที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
เราเราทำอะไรอีก อ่านหนังสือไหมหรือว่า
อ๋อ ครับก็มีหลายอย่างครับถ้าช่วงไหนที่
หรือว่า
อืม
ช่วงใกล้งบออกก็อาจจะมี
อ่า
Set Opportunity Day
ไปไป
เรา
อ๋อ
ไป Opportunity Day เหมือนกัน
ก็มาเราก็มาฟังบ้าง
มาฟังบ้าง
อ่า
แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางที เราก็อาจจะไม่มาตลอดเพราะว่า
อืมอืม
บางทีติดประชุม
อ่า
อืม
ข้างนอกติดอะไรบ้าง
อ่า
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ครับหรือไม่ก็มีไป
อ่า
ไปอาอาจจะมีทางกลุ่มอาจจะนัดผู้บริหารบริษัทได้ติดต่อผ่านทาง
อืม
Investor Relation เราก็อาจจะไปฟังข้อมูล
เออเออ ไปเยี่ยมบริษัทเลยคุยกับผู้บริหารนะ
ไปเยี่ยมบริษัท ใช่ครับครับ
อ่า แล้วยังไงอีกอะ
ครับ
อ่านไหมไอ้พวก annual report พวกอะไรพวกนี้
อันนี้ต้องอ่านครับห้าสิบหกขีดหนึ่ง
อืม
Annual Report งบ
อ่า
อ่า
การเงิน
อืม
อืม
ครับ
หนังสือเกี่ยวกับการลงทุนยังต้องอ่านไหม เราก็รู้ว่าอ่านมาเยอะแล้ว
อันนี้เรา แต่ละปีมันก็มีหนังสือใหม่เรื่อยๆแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นอันนี้เราก็ไม่ปิดกั้นความคิดใหม่ๆเราก็
อืมอืม อืม
อ่า
เราก็ซื้อหนังสือมาอ่านโดยทั่วไปแต่ละปีซื้อหนังสือเยอะฮะ
อืมอืม อืม
อืม
ครับ
ก็สรุปแล้วก็คือเป็นการ ถ้าถ้า
ครับ
ไม่ได้ติดงานอะไรก็ศึกษาการลงทุน
ครับ
อ่า
ไปเยี่ยมบริษัทไปประชุมผู้ถือหุ้นไหม
ไปครับไปครับถ้าถ้าไม่ติดอะไรในหุ้นที่เราสนใจยังไงก็ต้องไปครับ
ไป อืมอืม
อ่า
แล้วไปเห็นบอกว่าเคยเข้าไปตรวจเดินท่อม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 ดูอะไรเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเชียวเลยฮะ
อ๋อครับ
อืมจริงไหม
โอ้
บางครั้งเราก็ก็พอมีเวลาไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรก็ถือโอกาสไปเยี่ยมชมกิจการ
อ่า เออ โอ้
ที่ที่เราถือหุ้นอยู่
อืม
ไปแบบเปิดเผยไหม
ครับ
เราเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าแอบแอบไปหรือว่าเดินไม่มีใคร
อ่า อ่า
อ่าเราเราก็มีหลายอย่างบางทีเราก็ต้องทำทำทีเป็นผู้ใช้บริการ
รู้อะ เออ
อ่าครับเพื่อจะได้
อ๋อ
เออ
ดูว่า
เดี๋ยวที่ไหนฮะที่ทำทีผู้ใช้บริการ
ครับมีหลายอย่างเพราะว่าอันนี้เราเรานิยมถือหุ้นที่มันเป็นธุรกิจที่ใกล้ตัว
อืม
อ่า
เออ
นะครับ
เนี่ย
อย่างเช่นธุรกิจที่มี
เช่น
อ่าร้านค้าค้าปลีก
อ๋อ
เออ
ครับ
แล้วไปผมนึกว่า
เออ
ครับ
เป็นผู้ใช้บริการบางประเภท แอบแอบไปใช้บริการ
แล้วไปยังไงเราไปเราไปลองใช้ดู
ครับ
อืม
ครับลองไปใช้ลองไปซื้อสินค้าดูแล้วก็มีโอกาสอาจจะได้คุยกับพนักงานขาย
อืมอืม อืม โอ้
นะครับ
อืมอืม
ครับ
อืมครับอ่า
อืม อืม
ก็ต้องซักกันต่อใช่ไหมฮะว่า
ครับ ครับ
หลังจากพักแล้วเนี่ยจะถามเลยเทคนิคหาหุ้นเทคนิควิเคราะห์หุ้นใช้หลักการอะไร
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ควรแนะนำเลยว่าตอนเนี้ยลงทุนหุ้นไหน
ครับ
เออ
เอาพักสักครู่ครับ